สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาพูดเรื่องของดาวพระอาทิตย์ที่จะทำการโยกย้ายในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะซึ่ง ดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะคะถือว่าเป็นดาวใหญ่ ดวงหนึ่งเลยนะคะในจักรวาลเนาะดาวพระอาทิตย์เนี่ยนะคะย้ายทับลัคนาท่านเนี่ย ในวันที่ สิบสาม เวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งแปด น.นะคะพระอาทิตย์จะย้ายทับลัคนา ชาวราศีเมษและช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงปีใหม่ไทยด้วยนะคะช่วงสงกรานต์ค่ะเป็นปีใหม่ไทยเพราะนั้นก็เป็นปีใหม่ของชาวราศีเมษ ในทาง ศาสตร์ของไทยเราที่ถือว่าช่วงสงกรานต์เป็นช่วงปีใหม่เป็นศักราชใหม่ที่ เขาเรียกว่ารับโชคลาภอย่างเต็มๆเลยเพราะว่าดาวพระอาทิตย์เนี่ยโคจรน่ะทับลัคนาได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะและก็ ไปเจอกับดาวพฤหัสที่ตั้งรับเป็นราชาโชคอยู่ที่ ลัคนาเมษอยู่แล้วนะคะพอพระอาทิตย์กับพฤหัสเจอกันเนี่ยก็ต้องบอกว่า เป็นคู่มหามิตรเป็นคู่มิตรใหญ่เป็นคู่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะดาวพฤหัสมาจากเรือนคำว่าสุภะ สุภะเนี่ยแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะสุภะคุณงามความดีอะไรก็ตามที่ ชาวราศีเมษได้สะสมสร้างมาไม่ว่าจากอดีตชาติหรือชาติปัจจุบัน นะคะก็จะส่งผลดีกับท่านเมื่อดาวพระอาทิตย์มาทับลัคนาซึ่งพระอาทิตย์มาจากเรือนบุตตะนะคะบุตตะจึงแปลว่าการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นด้วย เพราะว่าอะไรพระอาทิตย์ยังโยกกับดาวตนุรักษ์ของท่าน ที่อยู่ราศีกุมเขาเรียกว่า ภพลาภะโยกหลังลัคนาใช่ไหมคะก็โยกกับดาวพระอาทิตย์พระอาทิตย์โยกกับดาวตนุรักษ์นะคะโยกกับพระเสาร์ด้วยอยู่ตรงนั้นนะคะเป็นคู่ธาตุไฟกับพระอาทิตย์เพราะฉะนั้นพระอังคารกับพระอาทิตย์เจอกันจึงเป็นคู่ของความแอคทีฟความขยัน นะคะและท่านจะได้อะไรแบบ ปาฏิหาริย์ได้เลยนะเพราะว่าอะไรอ่ะก็เพราะว่าดาวพระอังคารกับพระเสาร์อ่ะอยู่บ้านพระราหู นะคะและพระราหูก็อยู่บ้านพระฤหัสพระฤหัสก็ อยู่บ้านของพระอังคารเห็นไหมคะดาวเขาต่อเนื่องกันด้วย อ่าโชคลาภโดยเฉพาะพระราหูอยู่ภพวินาศ นะคะเพราะฉะนั้นเงินลับๆอะไรลับๆสัญญาเอกสารหรือเป็นเรื่องอะไรที่ ชาวราศีเมษ ทำอะไรที่มันอยู่เบื้องหลังอ่ะนะคะ ก็จะแบบดีมากๆนะคะจะส่งผลดีในเรื่อง การอยู่เบื้องหลังคนอื่นก็ได้การที่ท่านกำลังผลักดันอะไรอยู่แบบ ไม่ให้ใครรู้อะนะแต่พอพระอาทิตย์มาทับลักษณ์เนี่ย เรื่องจะถูก เปิดและถูกโปรโมท คนในสังคม กลุ่มเพื่อน ที่ทำงานหัวหน้าเจ้านายก็จะรู้ถึงผลงานนะท่านก็จะ พอท่านไปอยู่ลาภะ ท่านก็จะมีโชคลาภ โชคลาภในแง่ผลงาน เพราะกุมกับดาวพระเสาร์ที่มาจากเรือนการงานนะ มาจากเรือนคำว่ากรรมะแล้วอยู่ลาภะบ้านพระราหูที่เป็นมิตรกับพระเสาร์ใช่ไหมและพระเสาร์ก็เป็นเกษตรเพราะนั้นไม่ต้องไปกลัวว่าพระอังคารกับพระเสาร์เจอกันเป็นคู่ศัตรูโน่นนี่นั่นนะอาจารย์บอกเลยอาจารย์ก็เห็นดวงมาเยอะแล้วค่ะอ่าเพราะฉะนั้นดาวนี่ต่อให้เขาเป็นคู่ศัตรูแต่ถ้าเขาอยู่ภพที่สวยงาม ได้ตำแหน่งคำว่าลาภะนะชาวราศีเมษมีแต่โชคลาภแบบไม่คาดคิดคาดฝันด้วยซ้ำ เพราะว่าพระราหูไปอยู่วินาศไงจึงเป็นสิ่งที่ เราคิดว่า อืมเราจะไม่ได้แต่เราได้ได้แบบฟุกๆอ่ะพระเกศก็ อยู่ราศี มีนภพวินาศอยู่ตรงนั้นน่ะ และยังมีพระศุกร์ที่ได้มหาอุดอยู่ด้วยและมาจาก ตำแหน่งการเงินน่ะนะเพราะฉะนั้นเงินน่ะ เงินอะไรที่เรารออยู่อ่ะ รับรองเลยค่ะจะถูกเปิดแล้วเราจะได้แล้วเรารออะไรอยู่เราจะได้เรารอความรักรอความชัดเจนใช่ไหมคะ ดาวพระศุกร์มาจากเรือน ปัตตานีแล้วอยู่บ้านพฤหัส และพฤหัสมากุมกับพระอาทิตย์อ่ะบุตตะจึงแปลการเปิดตัวค่ะ เปิดตัวแบบโด่งดังยิ่งใหญ่เพราะเป็น มหาอุดนั่นเองนะพอเป็นมหาอุดโอ้โหอะไรจะต้านทานอยู่ล่ะ ใช่ไหมคะ แล้วก็พฤหัสก็โยกกับพระอังคารอยู่นั่นน่ะ นะเป็นคู่คู่สมพลกับพระอังคาร นะเพราะฉะนั้นพระอังคารเนี่ย เป็นตุนุตนุรักษ์ของชาวเมษ พระอังคารมาจากเรือนมรณะเพราะฉะนั้นคำว่ามรณะสิ่งเก่าๆเอาอาจจะแปลว่า เอ่อ มรดกแปลว่าเรื่องราวเก่าๆผลประโยชน์เก่าๆอะไรก็ตามเนี่ยมันจะถูกแบบให้คุณประโยชน์กับ ชาวราศีเมษอย่างมากมายหรือบางท่านทำงานที่เกี่ยวข้องกับ เอ่อเขาเรียกว่าแก้ไขดัดแปลงอย่างเงี้ยมันก็ตีความหมายแบบนั้นได้ด้วยนะคะคำว่ามรณะแล้วก็วินาศใช่ไหมคะเพราะว่าอยู่บ้านของพระราหู พระราหูอยู่วินาศเพราะฉะนั้นเป็นงานที่เราแก้ไขดัดแปลงซ่อมแซมงานรีโนเวท อ่าต่างๆพวกนี้จะให้คุณหรืองานที่อยู่เบื้องหลังงานที่ อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับนายหน้า การซิกแซกงานที่แบบการยื่นใต้โต๊ะหรืออะไรก็แล้วแต่งานที่มันออกแนวแบบ อ่าไม่ได้แปลผิดกฎหมายนะแต่มันเป็นงานที่ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยม นะเพราะ พระพุธอยู่ตรงนั้นน่ะกลุ่มกับพระราหูเพราะฉะนั้นการที่คนเราจะแบบตรงเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ ผลรวดเร็วนะคะพอพระราหูกับพระพุธยังเจอกันอยู่ นะคะก็บ่งบอกว่า ตัวชาวราศีเมษต้องทำอะไรที่แบบพลิกแพงซิกแซกนะคะ ซิกแซก พระพุธเนี่ย เขาเป็นประก็จริงนะ เขาเป็นประก็จริงแต่ว่าเขาไม่ถึงขั้นเสียเพราะว่าอาจารย์เห็นดาวศุกร์อยู่ตรงนั้นเขาเป็นคู่ธาตุน้ำกับดาวศุกร์ เมื่อเขามีคู่ธาตุอยู่อ่ะเขาก็จะช่วยดึงและมีพระเกศที่ที่ไปกระตุ้นอยู่ก็จะดึงให้ดาวพระพุธในเรื่องของสัญญาเอกสารเนี่ย คลี่คลายเลยพอพระอาทิตย์มาเจอกับพฤหัสเห็นไหมคะเพราะว่าพระพุธเขาอยู่บ้านพฤหัสนั่นเองนะคะการคอนแทคการติดต่อต่างๆที่ผ่านมาที่รอรับความสำเร็จ สำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ นะคะความรักก็ถูกเปิดตัวอย่างแน่นอนใครรอให้คนรักสารภาพรักบอกรักนะคะปิดบังกันมานานแล้วเมื่อไหร่จะถูกเปิดตัว อ่ะเปิดแน่นอนแล้วค่ะแบบนี้นะความรักก็จะถูกเปิดค่ะนะคะทุกอย่างมันจะปังมันจะดี ความดีเนี่ยมันเกิดขึ้นจากดวงดาวดาวอาทิตย์ให้คุณที่มาเจอกับดาวพฤหัสนั่นเอง นี่มุมมองของดาวอาทิตย์ย้ายนะคะให้คุณแบบ สูงส่ง เป็น ปีใหม่ไทยสำหรับชาวราศีเมษที่จะเปิดรับสิ่งดีๆใครอยากลงทุน วางแผนไว้ตั้งนานแล้วคิด แบบไม่บอกใครมาตั้งนานถึงเวลาที่จะบอก ถึงเวลาที่จะขอความร่วมมือก็ได้ค่ะสหชะดาวพระพุธ มาจากสหชะขอความร่วมมือได้ ท่านจะได้รับการสนับสนุน นะคะ เป็นแบบเรื่องราวดีๆอ่ะที่เราคิดว่า เมื่อไหร่จะถึงโอกาสใช่ไหมชาวเมษนี่แหละค่ะ ถึงโอกาสแล้วอาจจะบอกว่าฟ้าเปิดดวงเปิดสำหรับ ชาวราศีเมษแล้วนะคะก็ลองไปวิเคราะห์ดูนะคะในสิ่งที่อาจารย์พูดไปเนี่ย มันจะเป็นยังไงมันจริงไหมแต่ถ้าอาจารย์อ่านจากดวงดาวอาจารย์ก็จะบอกว่า โอเคมันปังมากๆสำหรับชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนเป็นช่วงที่บอกว่าดีที่สุดใน รอบปีก็ได้ของปีนี้ของท่านเลยนะคะก็โอเคค่ะอาจารย์ก็ ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะยังไง ถูกใจอาจารย์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ